อันนี้ไงติดครับ
กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน
ไปแล้วก็แพ้อีกคัดนะบ่ธรรมดา
มื้อนี้ก็ไปหาเลาะป่าคือเก่าอีกทุกคนเลยตามเคย
ไปบ่ ฮะ
แต่ว่าฝนน่ากระตกเศร้าทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ฝนตกลิ้น อะไรตาตุ้ย
อ่า
เกมเครื่องอุปกรณ์
เตรียมเรียบร้อยเลยนะ
ถือเข้า
เขาก็ถือ
ถือแจ้ว
น้ำไปเอานาแก้วถือ
เออ ถือเข้าถือแจ้วถือน้ำเนาะ น้ำไปเอาหน้าครบสุด
น้ำไปนาคนชุดนะ
ไปทำการอยู่สามคนมาอีกหกโตทุกคนเลยไปเดินทางทุกคน มาเลยทุกคนมาเลย โอ้ขึ้นไม้แล้วทุกคน ขึ้นไม้แล้ว ไปเลย
เอาเอา
เข้าโกนบ่ เล่นบ่ ฮะ ยัง
หาเรือปลายพวกนี้
เงานี่ โกนก็มีเงานี่
นี่เครื่องคันนี้ปุ่น
มีบ่
มาเถอะ
ฮะ เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่ ฮะ เห็นแล้วบ่กี้ โอ้ตื่นดงตื่นมันแล้วนี่ เอาดังกันแล้ว
หนีไปโดนนี่
โอ้ยนี่นะมีมีมี ไปแล้วทุกคนไปแล้ว มาไล่ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เขาโกนแล้วทุกคนเขาโกนแล้ว โอ้ มาไล่มาไกลเติบ แต่ว่ามาดู เฮ้ยโกนชุดเกียร์ นี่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  ไม้นี่เนี่ย
อูดไม่ใช่
บ่บ่
มันเคยอูดเดียวใช่
มันซุ้มเนี่ยนี่มัน
ชุดบ่อยคนนะ
ชุด
ชุดเลยโจ้โจ้แล้วเลย
บ่แย่จะก่อนแย่แล้วก็มันชุดเลยแล้วก็เจาะ โอ้คันมันแม่นมันฝนไม่ตกสิ พูดสบาย
อูดบ่
อูดมันใช่
เออ โอ้มาบ้าครับ ไปตรงกันกูมือให้กัน เจาะนะนะเจาะนะ
ชั่วพาที่จ้อยใช่
ผ้าไปกัน
โอเค
ผ้าเดียว แข็งให้เด้อ
เออแม่ใช่
เออเจาะแย่มันก่อนว่ามันชุดขาเลย
โอ้ย มันไปพัดคุดเลย เอา ไม่ได้ผาไหน มาไปลงก็คัดผากันมีดมีดคัดนะ
ยาก
ถึง
เจาะ
ถึงพี่โอ้โห
เอ้ยบีบไว้หัน
เงี้ยงไปถึง
เอ้ย ชักอีกไม่ชักอีก
โอ้ยแมวแยงติ่งไหนข่าวนะ แยงนี่มันหอมโพด
นี่
ต้องลุ่มพุ่น เออต้องลุ่มจิกเนี่ย
แยงแต่เขาก้อนนี่บ่อยนะ
อืม
อ้าวกูแยงนี่ขาดละ
ยิงคนเชื่อไหมนะวาย
เด้ มันขาดอ่ะออกอ่ะ
เดี๋ยวเรายังเอานะ ตัวลายอ่ะมันอยู่ไปนี่มันไม่ออก
แทก
มันมันตีบโอ้ตีบ
ไม่ขึ้น เบิ่งไว้มันหดผู้ใช่
แทกแทกแทก
เฮ้ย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 
แทกเบิ่งจอนี่
โจ้พี่
แทกบ่รู้ฮอดใช้
เทกอัดเอา
เดี๋ยวมันอัดบัดนี้ อัดเลย แต่เจ้าว่ามันยัดมันออกให้
อัดเอา
นี่นะเอาอยู่นี่
หาก็ใช่
อืม
ไม่เสียเวลา
นี่ก็
มา งับออก มา
นี่ เห็นโตแล้วทุกคนเห็นโตแล้ว
แพ้บ่
เออเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว หางแล้วหางแล้ว
ตายก็ตาย
ฮะ
ตาย
โอ้หางใหญ่เลย
<laughs>
ป้าได้ไหวเนี่ยมือมันลง
มันอยู่ในหู
เห็นหางแล้วทุกคนเห็นหางแล้ว
เจาะขึ้นเทิงอีกอัดไว้พ่นอัดไว้ กระดาษไปไหม อืม
โอ้ยห้ามเอ้ย
<laughs> อืม
โอเค
ครบมือแล้ว
มาแล้วมาที
<laughs> เครื่องนี้ก็ได้
เออป้า ป้าได้เลี้ยงขนาด
ไม่ดอกไอ้แล้วไม่ดอกนะโอ้ยโอ้ยถือว่าไม้เนาะ นี่ยังว่าถึงนี้ โตมันบ่จับตีนมันน่ะตีนนี่
เออดึงดึงเอาได้ป่ะเนี่ย
นะจับตีนเลย ทำตีดึง เกิดหูน้อยทำตีดึงขาดพร้อมคอ
เออมาครบมือได้กี่โต๊ะอะไรมานะ
อืม อืม จอยเบิ่ง
ยังว่าได้แล้ว
เอาบ่ จอยนี่เด้อ
บ่ดึงเอา
เออ
ดึงเอาทับพู
มาเลย ได้ละ
โอ้
ไม่ใช่
อืมได้แล้ว ได้แล้วตัวนึงทุกคนเลย
ไม่มัน
อ่าเลาะป่าไปเรื่อยๆมื้อนี้ ไปไกลเติบได้ทุกคนนะมื้อนี้ไปไกล ถือเครื่องอุปกรณ์ครบสุด เนาะตาตุ้ยเนาะ
เออนั่นแหละ
ไป
ป้าตาตุ้ยยังผู้พา
ไป
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มาไล่แล้วทุกคนมาไล่แล้ว เกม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 
คนนี้บอก
เบิ่งมาเลย เห็นไหมแม่มันนี่หรอวะ เอา
โอ้โหไม่เห็น
เช็ดอีบาท
เนี่ยพี่ทำวินบ่
ตีก็ไม่เอา
ฮะ
โอ้ลืม
ยัง
มาไล่แล้วมาไล่แล้วน้องกบหิน
เห็นไหม เพิ่มเนี่ยมารัดพี่ชัย
เนื้อเนี่ยอยู่ดง
ยัง ยังก็เหมย กินหาตาบ่
หึ น้าลาย
โอ้ยน้อยเอาเยี่ยมคุณเยี่ยมคุณ
หึ
เยี่ยมคุณ
เงี้ยมันออกแล้วนะ
เห็นบ่ตัวมั้ง
เอาหูนี่น้อยหมอยอะไรเงี้ยนะ
น้อยมันใหญ่หนาปุ๊
เอามาแบบหลังคดมาก้อนลงไปเลย ไอ้วาย
ได้ได้เลย
ไอ้ยัง
โอ้ย อันนั้นอัน
ไปชมนี่ แต่นี่ตัวเป็น มาตัวเฮาอีพวกมี อ่า
โอ้หาก็ได้สองตัวคน ไปเลาะไปเรื่อยๆ
เล่นก็ได้เล่นเล่นคุณ เอาละกัดเหนียงนี่ฮะนะเฮ้ยน้อง
เฮล
ตายได้ได้อีก
กัดเหนียงมา จุ๊บป้อนทำเองกว่า จะหักแก้วบ่ยัง โยโย่ให้ไปกินเถอะ อย่าไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันตึกเลย
โอ้ติดตัว บงทั้งหมดตามนี่ โอ้บงจับ ตั้ง เดินทางมาฮอด ฮอดโกนฮอดฮุบทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิ ลงหลุมมันกับความ ความโกนไปภาคนั้นละทุกคนเลย ไปเดินทาง
ฝนเยอะ
เอ้ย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 
เดี๋ยวหาไปท่องนี่นะ
เออ
หาไปท่องเห็นเนาะ
เฮ้ยแล้วเลย
ไม่ได้เฮ้อดอก
เอ้ยเอ้ย
นะคือมีไปนี่
โอ้ปลาปลาทุกคนปลา ทำบ่ โอ้มาไหลไหลเนื้อลงลงตัวน้ำทุกคน
รู้นะ
ไป เดินทางขึ้นเข้าดงต่อ
อันนี้ อันนี้รถ
ขึ้นบ่อน ทีนี้ลงทีนี้ลงขึ้นผู้บ่อน
ขึ้น
อุ้ย
ไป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 
ไปไปไป อ๋อทุกคนมีตัวบง
ไปทาง
บงตกบงตก
เออโห
จะบงทั้งหมด อันแรกที่จะลงแล้วแลน
เออลงไหนตรงนี้
มันไม่ได้
ยังแย่ตัวนี้ เออนี่ เอ็น
เท่าพนัน
ชอดไม่ชุนฮะ
นี่เบิ้ง
อะไร อืม อืม เอาละเอาโกนนะใส่เนี่ยก็โกนนะ
น้ำมัน
ให้มาไหม
หืม
ไม่เห็นหรอ
บ่ โอ้ยพลาดไปพบชงไป มันมีชอดด้วย เออ
ห่างนี้
ชอดจะชอดอยู่ฮะ ชอดอยู่โกนจะ
พึ่งบ่
มันขี้โปตัน เออชอดแล้วล้มแล้วบัดนี้
ผมว่า
นี่เบิ้ง
มันกินพึ่ง
เกมเกมเกม เอาเลย
เอาไม่ใช่อื้ออยู่
เออเออไปเลย
ยังบ่
ลูกมันหลายโตจนเขาทำนี่
<laughs>
จะเร็ว
โอ้ เอางูงูทุกคน งูใหญ่แล้วนั่น เฮ้ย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  เข้าไปได้เข้าไปได้ยานได้ เฮ้ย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  นี่ทุกคน เสียงช่างเฮ้ยคน โอ้เห็นตัวแล้วทุกคนเห็นตัว เห็นตัวแล้วตัว เห็นไหม โอ้ยิงมา ร้อยแล้วทุกคนเลยร้อยแล้ว ร้อยแล้วทุกคนเลยร้อยแล้ว เอา
หูถึงหน้า
สิงหน้าป่ะ
อืม
เฮ้ย
หูถึงหน้า
สิงหน้าละก็เอาลุ
ต้นไม้ไม่ใช่ พูดทำไมก่อดู
เอาหน้าผ้าไอ้พระเจ้าเลย ตัด
เราดูดี
เห็นบ่ เห็นโตบ่
อ่ะ
ยื้อเอาลูกไปเลย
เหมือนถึงยาน
<laughs> ยังไม่แน่นอน
แน่แน่นอนโอ้โห
ไม่ยังก็อันนั้นพูด เออไม่เลยไม่เลยจริงหน้าจริงหน้า จริงหน้า
โอ้ตีนขนาด
หูถึงหน้าง่าย แต่อยู่แคมป์ธาตุ ไทยติว อ้าวไปลง
เอาเลยไหมไกลเลยนะมันก็ข้าวเข้าเลย มันโค้งเลยเนี่ยเนาะ
ได้งูมันงูทุกคน
วายได้นั่นใหญ่เนาะ ได้อยู่มัน
ชวดไปบ่
ไป
โอ้ยังแต่เชื่อนั่นเลยนั่นหอดปลายแล้ว
ออกนะครับ ลีดนะครับ
ท้องยิงเขาละ
ลิ้นนะ มันจะนั่งกินในน้ำเลย
อันไปไหวโดนนี่
เดี๋ยว มีมีโกนมากัน
มาเดี๋ยวนี้วะ
ก้อยมีล้มเหมือนกัน เออ
ล้มแบบ
เหมือนกันกูกามก็ โอ้หมด
มาเลยมาเลยมาเลยพูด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 โอ้ย เราจะอัดดากเลยครับมันอยู่ที่
โอ้บายผู้
อืมไป
เอาโกนเอาโกน เอามาทางพี่บอก โอ้ยมันลักไปละ
เอาตัวนี้
เออ
ที่มาได้ผาไหน
เดี๋ยว เอาไปละตะกี้
พี่
โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา
ปล่อยรถมือ
ได้แล้วทุกคนเลย นี่เฮาขึ้นมันเลย ไปไปไปทางต่อ โอ้น้ำใจครับ
กระถางมันก็เพิ่ม นี่ป่า ป่าเขากินเยอะนะ
อ่ะทุกคนเดินทางมานี่กะ ดังไพ่เฮ็ดอยู่กินก็ทุกคนเลยกินข้าวข้าวละ
คือมันมาายเลย
อืม
นี่ก็ทาหมดเลยนะ
โอ้ยดังไพ่ทุกคนดังไพ่ น้ำน้ำพักก้อนแล้วกินข้าวบาดเนี่ย
นอน แล้วตัวน้อยแล้วจีเป็น เป็นจีโล อืมโลกหน้ามันรูมไปแล้ว สบาย มันออกแท้ก็ได้ เล่นไปแล้ว มันดาน
มีลง
ลุง
เล่นมีลง
ตอนแรงครับมันแดดเลยอย่างนั้นเนาะ ไปผู้เดียวกับพ่อเลยมันพ่อ เอาค่อยไป
พอดหันตัวตัวหานั่นได้ ไม่
ล่อมองไปตามนะ ดุง ไปเทิง
ไอ้ขลำล้อได้ใช่ไอ้ขลำล้อ ไอ้ได้ใช่
เชียร์มาแล้วคนดังเลยเชียร์ได้กำลังรอ
เลย
อ่า
ได้เนาะ
เอาเรียบร้อย ครับ เอามา
เอาอยู่ลำยาว
อืม ตามเจ้าบอก เออ เดี๋ยวเลยใช่เอา
อืม
อ่าเข่าก็มัดมันไงเลยนี่
เนาะ เดี๋ยวมาใช้เกี่ยว ของมึงพากินกาแฟแต่เช้าเนาะเย้า
มันต้องอยาก
อืม
ฮะไม่อยาก
เขาจะขับเนาะ
แต่ต่างอาหาร
อ่ะมามาทุกคนกินข้าวง่ายข้าวง่าย
อืม
นี่กระแต
เนี่ยอยู่เนี่ยกินข้าวกันปิ้งกระแตมานี่
อืมได้
อะไรตาตุ้ย
อ๋อแซ่บนั้น แต่มันต้องแต่เนาะ ห้องนั้นมาชอบแต่ก่อน ห้องเนื้อบ่หอม
อืม
มาใช้หมดวันนี้เอ้า ดูมาวันเดียวนะ ไก่ใช้อันก็มึงจำขาตาเบิ่มเบิ่มเนาะ ลูกยิบ
โอ้ยตุ้ยอ่ะ
อืม
มะพร้าวเนี่ยเอาใช่ไหม
มันนอนเนี่ยถึงมันนอนเนี่ย
เรื่องมามะพร้าวง่ายคือตัวมะพร้าวง่ายที่
อืม โลหะสบาย
มัน ประมาณสามรูปป่ะ
อืม
เอาบุญได้ป่ะสามรูปป่ะ
คอยได้น้อยๆหนึ่งก็ยังสองโล ขึ้นมา แต่มันยาง นิดมันยาง เก่งกระทากี่เป่า แดงกวักเนาะ
อืม
อ้าว
อันนี้มัน คลิก ได้เข้ากระถาเป้าผลด้วย ฝนตกมาเป้าหายนี่แล้วนี่เรื่องแดดแล้ว
ได้น้ำแล้วเด้อ
อืม
ได้ท่า
ฝนจะตกมาเป้าผลนี่ก็ได้ เนาะเลิกกระถา มาเพื่อเองกระถาเป้าผลเพื่อฝนตกแล้วมาเห็นนะเพิ่นเพิ่นนี่
มาเอาแบบเบิ้ง
จักบ่ชื่อบ่กะ ตะกี้กี่ดำ หำกระดำ เข้าป่า แซ่บ
เอาเนาะ
อืม
จะมีเอ็นหน้าป่ะเป่าคนนี้ จะมีเอ็นหน้าแล้วเป่าคนนี้อ่ะ เด้เด้เด้
อ่ะกินข้าวอิ่มพักผ่อนทุกคน อ่ะกินกินน้ำก่อนทุกคนข้าวอิ่มเลยกินน้ำก่อน โอ้น้ำก็น้ำใสคักทุกคนเลย อ่า น้ำตัวลงมาแต่เทิงด่านทุกคนเลย อ่ะตอนนี้ก็พักผ่อนก่อนทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปนะทุกคน ขอขอบคุณเจอกับขอบคุณที่พี่น้องที่มารับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปชะลูนี้กะ ให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีไม่แห้งบายบายบายทุกคน